วันนี้เราจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบจัดเต็มฉบับ 5 วัน 3 คืน เราจะขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิโดยสายการบิน Air Asia X ลำใหญ่โบอิ้งนะคะ ซึ่งจากไทยไปถึงสนามบินที่ญี่ปุ่นนาริตะเนี่ยใช้เวลาราวๆประมาณ 6 ชั่วโมง พอไปถึงที่สนามบินนาริตะก็มืดแล้วเพราะว่าเวลาที่ญี่ปุ่นจะเร็วกว่าไทย 2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราจะพักที่โรงแรมนี้นะคะ ซึ่งก็จำชื่อไม่ได้แล้ว โดยห่างจากสนามบินนาริตะประมาณ 15 นาที ห้องพักสไตล์ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เล็กกระทัดรัด แต่ก็มีข้าวของเครื่องใช้ค่อนข้างที่จะครบนะคะ มีเตียงให้ 2 เตียง มีทีวีตู้เย็น เราก็เดินทางช่วงต้นเดือนธันวานะคะ อากาศที่นี่ก็จะเย็นแล้วอยู่ที่ประมาณ 10 องศา ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวค่ะ และที่ญี่ปุ่นนะคะ ฝั่งคนขับต้องเป็นกระจกใสแบบนี้เท่านั้นทุกคันเลยนะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองวันแรกนะคะ เราจะไปที่ศาลเจ้าฮาโกเน่ตั้งอยู่ที่จังหวัดคานากาวะประเทศญี่ปุ่น เด่นของเขาก็คือเสาโทริอิสีแดงนะคะศาลเจ้าที่นี่จะมาขอเรื่องความรักแล้วก็เรื่องงานได้ดีเลยทีเดียวนั้นเราก็จะมานั่งทานอาหารที่ริมทะเลสาบอาชิค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็หนาวมากด้วยจากนั้นเราจะเดินทางไปยังภูเขาไฟโอวาคุดานินะคะ ซึ่งยังเป็นภูเขาไฟที่ยังครุกรุ่นมาหลายพันปีของเมืองฮาโกเน่ที่นี่ต้องกินไข่ดำแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็เชื่อว่ากินไข่ดำหนึ่งลูกจะทำให้อายุยืนถึง 7 ปี เห็นเป็นไข่ดำแบบนี้ก็เพราะว่าโดนแร่กำมะถันของภูเขาไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งรสชาติข้างในของไข่ดำก็เหมือนไข่บ้านเรา แต่ว่าเปลือกข้างนอกมันแค่เป็นสีดำแค่นั้นเองแล้วก็ทานไอศครีมไปหนึ่งกลุ่มนะคะ นั่งดูวิวภูเขาไฟฟูจิไปด้วย ต้องบอกว่าฟินมากๆ แล้วก็สวยมากเลย เราก็เดินทางไปต่อที่โกเทมบะพรีเมียมเอาท์เลทค่ะ ซึ่งใหญ่โตมาก ดูจากแผนที่แล้วเดิน 2 วันก็ไม่หมดนะ และระหว่างเดินเล่นก็จะเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิแบบนี้ซึ่งก็สวยมากเลย ปีนี้นะคะหิมะจะมาช้ากว่าทุกปีประมาณ 1 อาทิตย์เห็นในรูปว่าสวยแล้วของจริงยิ่งสวยกว่าเหมือนภาพวาดแปะไว้เลยค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ช็อปกันเพลินเลยที่นี่มีสินค้าแบรนด์เนมแทบทุกแบรนด์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อ EP 2 กันค่ะนะคะ โดยวันที่ 2 เราจะพักที่ดาดุโฮเทลนะคะ ซึ่งก็เห็นวิวภูเขาไฟฟูจิแบบนี้เลยสวยมาก ส่วนนี้ก็เป็นวิวจากห้องอาหารนะคะ ก็คือเห็นฟูจิได้ชัดเจนเลย และไฮไลท์สำคัญและสวยมากของที่นี่ก็คือโอชิโนฮาไกหรือว่าหมู่บ้านน้ำใสที่คนไทยเรารู้จักกันดีเลยค่ะ ต้องบอกว่าของจริงนั้นสวยมาก โดยในหมู่บ้านนะคะ จะมีบ่อน้ำใสที่สะอาดรวมกันถึง 8 บ่อ ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำสะอาดศักดิ์สิทธิ์จากภูเขาไฟฟูจิที่เกิดจากการละลายของหิมะบนภูเขาไฟฟูจิในช่วงฤดูร้อนนั่นเอง โดยไหลผ่านหินลาวาที่มีรูพุนรวมกับแร่ธาตุต่างๆ จนทำให้เกิดบ่อน้ำทั้ง 8 บ่อ โดยคนญี่ปุ่นเชื่อว่าหากใครได้ดื่มก็จะมีอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเดินทางไปยังสวนโออิชิปาร์คซึ่งก็อยู่ริมทะเลสาบคาวากุจิโกะหนึ่งในทะเลสาบที่อยู่รอบๆภูเขาไฟฟูจินั่นเองค่ะ โดยที่นี่นะคะจะมีดอกไม้นานาชนิดบานสลับกันตามฤดูสามารถไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีและวิวสวยมาก วันหนึ่งก็คือเดินหมื่นกว่าก้าวแล้วนะคะ และก็จบด้วยอาหารญี่ปุ่นอร่อยทุกอย่างเลย วันที่ 4 ของการเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ วันนี้อยู่ที่กรุงโตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่นค่ะอากาศดีมากเลยนะคะ ยังมีใบไม้เปลี่ยนสีอยู่ ส่วนข้างหลังสูงๆจะเป็นโตเกียวสกายทรีนะคะ ซึ่งก็อยู่ริมแม่น้ำซูมิดะ จากนั้นเราก็เข้าไปขอพรที่วัดอาซากุสะนะคะ ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ โดยภายในนั้นจะประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมทองคำศักดิ์สิทธิ์องค์เล็กมากนะคะ ประมาณ 5.5 เซน ไฮไลท์ก็คือโคมไฟยักษ์สีแดงข้างหลังนี่แหละค่ะ วัดที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ คนทั่วโลกจะมาขอพรที่นี่ และเราคิดว่าคงได้กลับไปอีกแน่นอน จากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่ย่านชินจูกุค่ะ ซึ่งเป็นย่านแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่นนะและที่ขาดไม่ได้จุดเช็คอินแห่งใหม่ก็คือแมวสามมิติยักษ์ขนาดใหญ่แบบนี้แหละค่ะ เรามาช่วงต้นเดือนธันวานะคะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป เดินเรื่อยๆก็จะมีกลุ่มเด็กนะคะ มาแสดงโชว์น่ารักมากเลย ที่นี่ก็คงอารมณ์เหมือนสยามสแควร์บ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่จะไม่ใช่วัยรุ่นซะทีเดียวนะคะ ก็มีกลุ่มอายุที่หลากหลาย แล้วก็ต้องบอกว่าคนไทยเยอะมากด้วยค่ะ พอหน้าหนาวของบ้านเขานะคะ เวลาประมาณสัก5 โมงเย็นก็จะมืดแล้วนะคะ มืดแบบชนิดเปรียบเทียบได้1 ทุ่มของบ้านเราเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย